สวัสดีสมาชิกครับมีรถใช้งานสวยๆมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับฮอนด้าเจดเครื่อง v t เทครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงปี2 0 0 7ครับเครื่องพนะันหเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ันนี้สีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางใหม่แม็กใหม่ใสมาให้เรียบร้อยใครสนใจอยากได้ใช้งานครับเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับรถดูแลสภาพาดีสุดๆนะครับเครื่องก็ทนทานแน่นอนนะครับตัวนี้เป็น VTEC ด้วยครับแม็กใหม่ยางใหม่ครับรถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนผ่อนได้นะครับสามพันผ่อนได้5ปีนะครับหนึ่งแาบาทนะครับถึงปีจะลึกแต่ยังได้ผ่อนนะครับเหมาะสําหรับคนที่เครดิตดีหารถใช้งานแบบอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ๆไปได้นะครับจะสนจะผ่อนขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับรถโดยรวมก็คือสวยนะครับ คัดสวยสภาพดีมาฝากสีดำส,สวยๆนะครับสีสวยเต็มนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้ทั่วไทยเอกสารครบพร้อมโอนนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ใสมาให้พร้อมแล้วนะครับสนใจชมเช็คทดลองขับมินบุรีนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยภายในยังสวยๆอยู่นะครับรถทําเดิมเลยนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพิกวามเอกสารครบถูกกฎหมายทุกอย่างนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับเปิดราคานี้เลยนะครับคุ้มสุดๆนะครับใครที่เน้นหารถใช้งานนะครับได้แจ๊สนะครับ5ประตูสุดฮิตเลยครับรถสวยสมบูรณ์ชมได้เช็คได้ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับปี2007มือเดียวนะครับไม่ประมาณ19-2,000กมนิโลเมตรนะครับถือว่าน่าสนใจอีกแล้วนะครับฝากว้ด้วยนะครับใครกําลังหาใช้งานชอบมาชมมาดูรถทดลองขับมินบุรีกรุงเทพครับมินบุรีกรุงเทพภายในสวยนอกสวยเงางามนะครับไม่เคยแต่งซิ่งนะครับแต่งสวยๆใส่ล้อมาเพียงเท่านั้นนะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยนี่เลยครับลองชมภายในนะครับมีรูปมีคลิปมาครบนะครับรถสมบูรณ์สดๆนะครับภาย ก็ยังเนียนๆอยู่นะครับดูสภาพนะครับโดยรวมว่าสวยมากๆนะครับเหมาะสําหรับสมาชิกที่เน้นอำนวยความสะดวกเดินทางใช้ง่ายดูแลสบายอึดถึกทนนะครับไม่เคยชนหนักอัดต่อไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสภาพพร้อมมากๆนะครับใหม่แท้ๆนะครับไม่มีกอไม่มีหมกแจ้งตรงแจ้งชัดเครื่อง V ีเทคเกียร์ออโต้เครื่องพันห้าน้ำมันล้วนทนทานใช้ง่ายดูแลสบายสนใจชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับรุ่นนี้เป็นที่รู้กันน่ทนอยู่แล้วครับรลบเป็นรถเจ้าตลาดอะไรนี่หาได้ สบายใจนะครับ รถพร้อมมากๆนะครับก็ฝากไว้เลยนะครับมีรูปภาพมีคลิปมาให้พร้อมนะครับขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับชอบและพร้อมหรือไม่นะครับจะสดจะผ่อนจัดไปครับพวงมาลัยมันตีฟังก์ชันนะครับเซ็นเตอร์ล็อกแอร์แบ็ก ABS ดิสเบรครับชมเช็คทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเราคัดรถสวยเช็ครถสวยมาฝากนะครับที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับฝากกันด้วยนะครับชอบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์นะครับหนึ่งแสนเก้าพันบาทสุดคุ้มแน่นอนนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยรอรับรถได้ เลยนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ